สวัสดีครับ Go Invest นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนใช้เมนูนะครับที่ชื่อว่า ratation นะครับ ข้อดีของเมนูนี้เนี่ยก็คือเอาไว้สำหรับการดูว่าตอนนี้นะครับเม็ดเงินของเอ่อทั้งโลกเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับอ่าก็คือเราจะดูผ่านกลุ่มนะนะครับ เราจะดูผ่านกลุ่มของอ่าว่าตอนนี้นะครับกลุ่มเงินเนี่ยมันไปไหลไปที่ตรงไหน โดยเรามีสมมติฐานว่า sector นะครับที่เป็นขาขึ้น ส่วนหุ้นกองทุนส่วนใหญ่ใน sector นั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นขาขึ้นไปด้วยนะครับ วิธีการใช้งานของเมนูนี้นะครับ ก็เข้าไปที่เมนู Tool เครื่องมือนะครับ เข้าไปที่ ratation นะครับเขาก็จะเรียงตัวอักษรมาให้ก่อนนะครับโอเคแล้วสิ่งที่เราต้องดูเนาะนะครับ ต้องเรียกว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับจะมีอยู่สี่สีนะครับ ก็คือขาขึ้นนะครับ ซึมขึ้น ซึมลงแล้วก็ขาลงนะครับ ถ้าเกิดเรียงออกมาเป็น cycle เนี่ยนะครับ ถ้าเราเริ่มจากขาลงเนาะนะครับ ก็จะเป็นสีส้มนะครับ พอกำลังจะขึ้นแล้วนะครับกำลังจะขึ้นแล้ว มันก็จะเปลี่ยนจากส้มเป็นน้ำเงินนะครับ แล้วพอมันเป็นขาขึ้นจริงๆนะครับ ก็พลิกมาเป็นขาขึ้น แล้วถ้าเกิดขึ้นอยู่แล้วมันพักตัวนะครับ อาจจะลงมาก็ได้นะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับ โอเค หรือจำอีกแบบหนึ่งก็ว่าซึมขึ้นก็คือเกือบขึ้นแล้วแหละนะฮะ ขาขึ้นก็ตอนนั้นจะเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ถ้าพักตัวก็สีเหลืองนั่นเองนะครับอ่ะวิธีการใช้งานนะครับก็คือให้เรากดเรียงนะครับ sector ที่เป็นขาขึ้นนะครับ กดครั้งที่หนึ่งจะเรียงจากน้อยไปหามากนะครับ กดครั้งที่สองก็จะเรียงจากมากไปหาน้อยนะครับ ทีนี้พอเราเรียงจากมากไปหาน้อยเนี่ยนะครับ เราก็จะรู้ว่าตอนนี้นะครับ เงินเนี่ยไหลเข้าไปทางไหนนะครับ เงินไหลเข้าไปทางไหน เห็นว่าถ้าเป็นกองหุ้นเนาะนะครับกลุ่มที่เป็น Energy นะครับ เงินก็ไหลเข้าเซ็ตห้าสิบไหลไหลเข้าอยู่นะครับ แล้วก็กองกองบอลนะครับ ทั้ง Mid Term High Yield Bond นะครับ Money Market ก็คือเอ่อต้องเรียกว่าเป็นขาขึ้นกันอยู่นะนะครับ ในหุ้นนะครับ Small Cap Equity ก็มาเหมือนกันนะครับ Large Cap ก็มาอ่าแสดงว่าตอนนี้ในส่วนของหุ้นไทยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นขาขึ้นนะครับอ่าแล้วก็จะมีเรื่องของอ่าที่เป็น sector นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Healthcare นะฮะ คือต้องเรียกว่าช่วงนี้โอไมครอนก็เพิ่งมานะครับอาอาจจะมีอีเวนต์อะไรบางอย่างนะครับ ก็เลยทำให้กองทุนที่เกี่ยวกับ sector เนี่ยนะครับเริ่มมานะครับ หรือว่ากองทุนที่เป็น property fund นะครับ ก็เริ่มขยับขึ้นเหมือนกันนะฮะ คือถ้าเกิดกองไหนเนี่ยนะครับ มีจำนวนที่เป็นนะครับจำนวนที่เป็นขาขึ้นเยอะๆนะครับขาขึ้นเยอะๆ แสดงว่า sector นั้นน่ะเขาแรงจริงนะครับก็ถ้าไล่ ไล่เรียงลงมานะครับ อ่า รู้สึกหุ้นอเมริกาจะเริ่มเริ่มมีการ drop ๆนะ Asian Equity ก็เริ่มมานะครับ โอเค หรือถ้าใครแบบเฮ้ยฉันอยากเล่นต้นรอบนะครับแล้วก็เรียงตามซึมขึ้นก็ได้ฮะนะครับ ซึมขึ้นเนี่ยก็คือ มันยังขึ้นแบบอ่อนๆนะขึ้นแบบอ่อนๆนะครับ อ่าเขาก็เพิ่งซึมๆกันขึ้นมานะฮะ ก็จะมีอย่างเรื่องของ Commodity มีอินเดียมี Japan นะครับมีเวียดนามนะฮะ Global Equity หุ้นกลุ่ม Tech นะครับ แสดงว่าอะไรฮะ แสดงว่า ในส่วนของ กองทุนนะครับที่เป็น ที่แบบมีการพักตัวมานะครับแล้วเริ่มมีการหักหักหัวขึ้นมาเนี่ยให้เราเตรียมตัวก็อาจจะเป็น กองในกลุ่มนี้นะครับ ซึมลงนี่คือขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เริ่มมีการพักตัวนะครับเริ่มมีการพักตัว นะครับ อ่าอย่างเนี่ย global bond นะครับก็มีหลายอันนะครับที่ พักตัวเยอะนะครับ อ่ากองทุนอันนี้นะครับอันนี้แปลว่าอื่นๆนะครับคือมันอาจจะมีกองที่แบบไม่รู้จัดประเภทในอะไรนะฮะก็จะเริ่มมีการ ซึมๆเข้ามานะฮะ คือถ้าเรารู้สัดส่วนนะครับว่าเออในกลุ่มเนี้ยนะครับมันเริ่มอันไหนมาอันไหนไม่มาเนี่ยเราก็จะได้เอาข้อมูลตรงนี้นะครับเอาไปใช้ในการคัดเลือกหรือว่ากรองกองทุนต่อได้นะครับเช่นสมมุติ เราไปเจอกองที่มันซึมขึ้นนะครับ เช่นเช่นเช่น เราไปเจอ กองหุ้น Japan นะฮะ เรามีความรู้สึกว่ามันเออมีการซึมขึ้นเราก็เข้าไปที่นะครับกองทุนเนาะนะฮะ แล้วก็เข้าไปกรอง หุ้นนะฮะ แล้วก็ Japan Equity นะครับ มันก็จะเริ่มขยับขึ้นมาแล้วนะฮะสามารถเรียงผลตอบแทนได้นะฮะสามเดือนกองไหนเยอะสุดนะฮะ ส่วนใหญ่ซึมๆกันทั้งนั้นนะแต่ว่า ในในส่วนของกราฟเนี่ยเราลองเราลองส่องแล้วนะครับ คือมันมีความ ซึมขึ้นนะฮะซึมขึ้น ดูซิว่าเป็นยังไงนะฮะลองดูสักสามปีห้าปีนะฮะ อ่า สิบปีนะฮะเอาอันนี้เพิ่งเข้านะฮะ ดูที่แบบ ยาวๆหน่อยนะครับ เอานี่แล้วกัน ซูมเอา ฟืบ อืม Fibo เราไม่ได้นี่นะฮะ ดูสักห้าปีสิอ่า คือจากโควิดมาฟืบนะครับ มีการพักตัวนะครับ มีการพักตัว แล้วก็เริ่มมีการย้อยๆนะครับ ย้อยๆแบบเด้งๆขึ้นมานะครับ ก็ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ อันนี้ก็คือเป็น เทคนิคนะครับในการเลือกกองนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเลือก กองเลือก sector นะนะครับที่ กำลัง กำลังมีทิศทางขาขึ้นขาลงเตรียมขึ้นพักตัวอย่างเงี้ยนะครับทำให้สามารถเลือกกองทุนได้ง่ายขึ้นโดยใช้ เครื่องมือที่ชื่อว่า ratation นะครับ